อยากได้ทรัพย์ไม่จำกัดจำนวนไหลมาเทมาเขาให้ใช้1551ลองดูค่ะว่าจริงไม่จริงติดตามรับชมได้ในคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะครูทิพย์895จะมานำเสนอเกร็ดความรู้ในวิชาโหราศาสตร์ให้ท่านได้รับรู้และเข้าใจอย่างง่ายๆเพื่อจะได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันสำหรับเลข1551เลขตัวนี้หมอดูบางท่านก็บอกว่าเป็นเลข เรียกทรัพย์เสริมทรัพย์เป็นเลขอีกตัวหนึ่งที่เป็นเลขคู่มงคล ที่จะเพิ่มเติมเงินในกระเป๋าของท่านให้เพิ่มพูนลองมาดูค่ะคำวิเคราะห์ที่ครูทิพย์ชี้แนะ จะเป็นอย่างไร เลข1ในทางโหราศาสตร์เราถือว่าเป็นดาวอาทิตย์ค่ะดาวอาทิตย์เนี่ยถือว่าอยู่ในกลุ่มของดาวบาปพระเคราะห์นะคะให้ผลความร้อนแรงเพราะดาวอาทิตย์คือธาตุไฟไฟดวงใหญ่คิดถึงดวงอาทิตย์ไว้ก่อนเลยนะคะมีความร้อนแรงมีความยิ่งใหญ่ถ้าเทียบก็คือตีความหมายว่าเป็นความเที่ยงตรง จะไม่ยอมใครอยู่ที่ไหนไม่ได้นานนะคะเพราะใจร้อน คือพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้มันเสร็จอย่างรวดเร็วแล้วความเกรงใจใครก็ไม่มีเพราะเขาถือว่าเขายิ่งใหญ่สุดแล้ว นี่คือลักษณะนิสัยของคนที่มียศมีตำแหน่งมีอำนาจอย่างเช่นพระราชาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการที่พร้อมจะแสดงความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ดาวอาทิตย์เนี่ย เทียบอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความหมายของเพศชายที่แสดงถึงอำนาจแสดงถึงพลังนะคะอาจจะตีความว่าเป็นเรื่องความดันสายตาระบบเลือดตรงนี้ก็ได้ซึ่งสรุปรวมแล้วอะค่ะดาวอาทิตย์นี่คือพลังงานอย่างหนึ่งที่จะเสริมพลัง ให้กับคุณที่ใช้เลขนี้นะคะให้เกิดประโยชน์ส่วนเลข5เลข5ในวิชาโหราศาสตร์ค่ะเราถือว่าเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในกลุ่มของดาวศุภเคราะห์นะคะถือว่าเป็นประธานใหญ่ของกลุ่มดาวเลยให้ผลอย่างไรคะ ดาวพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนครูอาจารย์ การศึกษาศาสนาผู้พิพากษาหมอนักบวชวัดโรงเรียนศาลหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายของเลข5นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปัญญาความรู้ความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบอันนี้จะเป็นลักษณะของเลข5ที่แสดงผลนะคะและเมื่อดาวสองดวงเนี่ยเลขสองเลขเนี้ยมารวมกัน จะเกิดผลอย่างไรคะ ผลที่จะเกิดคือมันจะกลายเป็นความสุนทรีไม่น่าเชื่อนะคะเพราะว่าพอรวมกันเนี่ยทราบไหมคะ1กับ5มารวมกันกลายเป็นอะไรคะกลายเป็น6ค่ะกลายเป็น6เป็นเลขของดาวศุกร์เลขของดาวการเงินอีกแล้วเมื่อรวมกันเนี่ยจะแสดงถึงโชคลาภทางด้านการเงิน ความเป็นศิลปินของบุคคลตามลักษณะของดาวศุกร์จากแข็งกับแข็งมารวมกันถือว่าแข็งทั้งคู่นะคะเลข1เลข1เป็นอาทิตย์อาทิตย์เป็นเพศชายดาว5เป็นดาวพฤหัส ดาวพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวอีกดวงหนึ่งที่แสดงถึงความเข้มแข็งเพราะว่าเป็นธาตุดินที่แข็งมากดาวพฤหัสเป็นธาตุดินอาทิตย์เป็นธาตุไฟแต่รวมกันเนี่ยมันกลายเป็นคู่มิตร ที่เสริมซึ่งกันและกัน ในจุดที่บกพร่อง และเมื่อรวมกันกลายเป็นดาว6ทำให้คนคนนั้นน่ะมีความอ่อนโยนมากขึ้นจากอาทิตย์แข็งๆจากดาว5ที่มุ่งแต่อยู่ที่กฎเกณฑ์อยู่ที่เรื่องราวที่เป็นหลักเกณฑ์ระเบียบแบบแผนกลับกลายเป็นจะอ่อนโยนซอฟลง เมื่อท่านนะคะเอาเลขนี้มาใช้ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขอาจจะเป็นรหัส ATM มาตั้งนะคะ มันจะปรับเปลี่ยนนะคะการใช้งานมันจะเปลี่ยนไป หรือเอามาใช้อะไรที่เป็นสื่อความหมายอย่างเช่นบางคนอาจจะเป็นตั้งเป็นรหัส Line ID จะมีผู้คนเนี่ยเมตตามากขึ้นดึงดูดเพศตรงข้ามเพราะว่าดาว6เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งสวยงามเป็นสัญลักษณ์ของเสน่ห์ที่จะดึงดูดผู้คนเข้ามาท่านจะได้รับความเมตตาท่านจะมีวาจาที่พูดจาอย่างเฉลียวฉลาด ตามนิสัยของพฤหัสที่เขามีปัญญาเป็นเอกการสนับสนุนของผู้ใหญ่ก็จะดีมากขึ้นถือว่าเป็นส่วนที่เสริมการงานเป็นส่วนที่เสริมธุรกิจบางครั้งนะคะมันจะมีการปรับอย่างเรื่องที่มีปัญหาหรือเรื่องที่ผิดพลาดเนี่ยจะถูกแก้ไขด้วยสติและด้วยปัญญาทำให้งานที่มีปัญหาเนี่ยผ่านและลุล่วงไปได้นะคะแปลกที่คนใช้เลขนี้กลับกลายเป็นว่าเขาจะใส่ใจผู้คนรอบข้างมากขึ้นดูอ่อนโยนดูซอฟต์ลงทั้งที่เลขของเขาเนี่ยถ้าตามเลขแล้วเป็นเลขที่แข็งเลขหนึ่งนะคะใครที่ใช้เลขนี้บอกเลยค่ะจะมีเซนส์เรื่องอ่านใจคนดูลักษณะเดาใจผู้คนได้ไม่ว่าลูกน้องจะมาพูดอะไรไม่ว่าผู้ใหญ่จะมาพูดอะไรคุณจะจับทางและเดาทางได้ถูกนะคะตรงนี้ค่ะพอเราจับทางและเดาทางเขาถูกเนี่ยมันทำให้เราวางแผนทำอะไรได้ง่ายขึ้นทำให้งานของเรามาสะดวกและอาชีพที่เหมาะที่จะใช้เลขเหล่านี้นะคะเลข1551เนี่ย บอกเลยนะคะว่าอาชีพทนายความที่ต้องใช้คำพูด อาชีพนักจัดรายการวิทยุวิทยากรฝ่ายฝึกอบรมนักธุรกิจก็ควรใช้เพราะว่าตรงนี้มันเสริมในด้านการดูคนการวิเคราะห์คนเพราะเราจะเหนือกว่าเขามากเลยฝ่ายบริหารฝ่ายการตลาดและผู้บริหารองค์กรนะคะส่วนใหญ่ถ้ายิ่งจะเป็นข้าราชการก็เหมาะที่จะใช้เลขนี้แต่มีข้อติติงอยู่นิดนึงบางท่านอาจจะบอกว่าพอมีเลขนี้อยู่แล้วเนี่ยอาจจะทำให้ทำอะไรช้าลงนิดนึงเพราะไปติดที่ดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าหลักการแต่อย่าลืมค่ะเขามีดาวหนึ่งอยู่ดาวหนึ่งทำอะไรว่องไวเพราะฉะนั้นทั้งสองเนี่ยจะมาคานกันทำให้ทำอะไรได้รวดเร็วมากขึ้นแก้จุดด้อยของเลข5ซึ่งคิดว่าทำงานช้าจะปรับให้ทำงานได้รวดเร็วจุดบกพร่องจึงน้อยลงเพราะเสริมด้วยเป็นดาวคู่มิตรตรงนี้ที่มาเสริมเข้ามานะคะเป็นเลขที่ดีเลขหนึ่งเลยใช่ไหมคะเป็นอย่างไรบ้างคะเลขที่ครูทิพย์895นำมาเสนอตรงใจถูกต้องใช่หรือไม่ใช้อยู่หรือเปล่าถ้าใช้อยู่เนี่ย ใช้มาแล้วเกิดผลเหมือนอย่างที่ครูทิพย์ได้ ให้คำอธิบายไปแล้วหรือเปล่าคะลองมาให้ความคิดเห็นหรือหากมีคำถามฝากไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ยังมีคลิปดีๆ ที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพ หน้าที่การงาน โชคลาภเลขอะไรมีโชคลาภด้านไหน สุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์895 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ